สวัสดีนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการติดตั้ง Arduino เวอร์ชันสอง นะครับ แล้วก็การติดตั้งแพ็กเกจ arduino-Pico นะครับ เพื่อที่จะให้เราเนี่ยสามารถที่เขียนโปรแกรมนะครับ ผ่านเจ้าตัว Arduino ไอ ดี อี นะครับรันบนบอร์ด Raspberry Pi Pico หรือรันบน ชิป อาร์ พี สองศูนย์สี่ศูนย์ ตัวอื่นๆนะครับ รวมถึงตัวหุ่นยนต์แล้วก็ตัวบอร์ดผมด้วยนะครับสุดท้ายก็จะเป็นการติดตั้ง library My R P สองศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ เพื่อที่ให้ใช้งานเจ้าตัวหุ่นยนต์แล้วก็ตัวบอร์ดที่ผมพัฒนาขึ้นมาเนี่ยได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูนะครับ อันแรกนะครับ สำหรับการติดตั้ง Arduino นะครับ แล้วก็ Search นะครับ ก็คือพิมพ์คำว่า Arduino ไอ ดี อี เข้าไปนะครับ จากนั้นเราก็เลือกไปที่หน้าเว็บของ Arduino นะครับ ตัวนี้คลิกเข้าไปเลยนะครับ พอถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเรา accept ไปเลยก็ได้ ตอนนี้เวอร์ชัน Arduino ของเราเนี่ยนะครับตัว Arduino ไอ ดี อี เนี่ยก็จะเป็นเวอร์ชัน สามจุดสามจุดสี่ ไปแล้วนะครับ ให้เราทำการติดตั้งในส่วนของ Windows เนาะ นะครับ ถ้าใครมี Mac นะครับหรือว่า Linux ก็ก็เลือกเอานะครับ แต่ในคลิปนี้เดี๋ยวเราเดี๋ยวผมจะสาธิตการติดตั้งนะครับในส่วนของ Windows นะก็คือ Windows สิบ แล้วก็ Never ก็คือสูงกว่านะครับ เราก็คลิกเข้าไปเลยนะตรงนี้นะครับ ปึ๊บ ตัวนี้เขาก็จะบอกว่าเรา นะครับ donate ไหมนะครับ ถ้าเรายังไม่มีตังค์ donate นะครับ เราก็คลิกไปที่ just download นะครับ ข้างล่างตรงนี้ แล้วตรงนี้พวกอีเมลเนี่ยเราก็ไม่ต้องใส่ก็ได้เราเราก็ just download เลย เนี่ยเราก็จะทำการดาวน์โหลดให้เราแล้ว ก็รอสักครู่นะครับกำลังวิ่งอยู่บน บนบนขวานะครับ นะครับ หลังจากที่เราทำการดาวน์โหลดแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ทำการติดตั้งเลยนะครับ โดยไปที่ ในส่วนที่เราดาวน์โหลดมานะครับ ตอนนี้เราดาวน์โหลดในรูปแบบของ อี เอ็กซ์ อี เราก็ทำการดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ เราก็ I agree เข้าไป ยอมรับ นะครับ แล้วก็ next ไปเลยนะ next next อย่างเดียวนะ ต่อไปนะครับ หลังจากที่เราทำการติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะบอกว่าให้เราเนี่ยนะครับรัน ในส่วนของ Arduino ไหมนะครับ แล้วก็ ติ๊ก ติ๊กรัน แล้วก็กด finish เลยก็ได้เนาะ เพราะว่าเราจะได้ทำทำต่อ เราก็จะได้โปรแกรมในส่วนของ Arduino นะครับเวอร์ชัน สองจุดสามจุดสี่ ขึ้นมาใช้งานแล้ว จากตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราทำการติดตั้งแรกๆเนี่ยนะครับ เขาจะบอกให้เราทำการติดตั้ง พวก ยู เอส บี นะครับ พวก driver แล้วก็ install ไปนะ หลังจากที่เราทำการติดตั้ง Arduino ไอ ดี อี ไปแล้วนะครับ ทีนี้เราลองมาเช็คว่านะครับในตัวโปรแกรมที่เราติดตั้งมาเนี่ยนะครับ มัน default board อะไรมาให้เราบ้างนะครับ เราก็ไปที่ tool นะครับ แล้วก็เลือกไปที่บอร์ดนะฮะ ตอนนี้นะครับบอร์ดก็จะมีเฉพาะในส่วนของบอร์ดของค่าย Arduino นะครับ ซึ่งตอนนี้เราจะใช้บอร์ดในส่วนของ อาร์ พี สองศูนย์สี่ศูนย์ หรือว่าพวก Raspberry Pi นะครับ เราจะต้องทำการติดตั้งแพ็กเกจนะครับ เข้าไปซะก่อนนะครับ เราถึงจะได้เจอกับพวกบอร์ดต่างๆนะครับ ที่ทางผู้พัฒนาได้พัฒนาขึ้นมานะครับ ต่อไปนะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ ก็คือเป็นการติดตั้งแพ็กเกจนะครับ ทีนี้ในส่วนของการติดตั้งแพ็กเกจเนี่ยนะครับ เราก็ต้องไปที่ GitHub ของผมนะครับ นี้เนาะเดี๋ยวลิงก์เนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้เนาะใน GitHub ของผมเนี่ยก็จะมีในส่วนของ library นะครับ manual นะครับ แล้วก็ที่จริง manual ตัวนี้น่าจะอยู่ในคู่มือ แต่ก่อนอื่นเราก็ทำการดาวน์โหลดมานะครับ โดยไปที่ไอคอนสีเขียวตรงนี้นะครับ คลิกซ้ายเป็นหนึ่งที แล้วก็ดาวน์โหลดแบบ zip นะครับ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปที่ File Manager ของตัวนี้เลยนะครับ โดยคลิกไปที่ดาวน์โหลดมุมบนขวานะครับ แล้วก็เลือกเป็นเนี่ยครับ แสดงในโฟลเดอร์เนี่ย ก็ทำการแสดงนะ ในหน้าต่างนี้ผมดาวน์โหลดมาเยอะเลยนะครับ ทีนี้ตอนที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ยเขาจะอยู่ในรูปแบบของ zip นะครับ เราก็ทำการแตกไฟล์โดยการคลิกขวานะครับ extract all หรือว่าคลิกไปที่นะครับไอคอน zip ตัวเนี้ย แล้วก็จะมีมุมบนตรงนี้นะครับ บอกว่าเป็น extract all นะครับ แล้วก็คลิกก็ได้นะแตกไฟล์แล้วก็แตกไปเลยนะตอนนี้ผมแล้วก็คลิก extract ไปเราก็จะได้โฟลเดอร์ขึ้นมาหนึ่งโฟลเดอร์นะครับ เราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปเนี่ยตามเข้าไปนะครับ ทีนี้พอมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับให้เราเปิดไฟล์ที่ชื่อว่า new text document นะครับ ซึ่งเป็นไฟล์ notepad ธรรมดาเนาะจากนั้นเราก็ทำการ copy นะครับ copy ยู อาร์ แอล ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการเปิด Arduino ไอ ดี อี ของเราขึ้นมานะแล้วก็ไปที่ไฟล์นะครับ ไปที่ไฟล์เนาะมุมบนซ้ายนะครับ แล้วก็ preference นะครับ จากนั้นเราก็ทำการวางนะครับ วาง ยู อาร์ แอล ลงไปในช่อง Passport นะครับ แล้วก็โอเคไป พอเราวางเสร็จนะครับ กดโอเคไปแล้วนะครับ เราก็ไปที่ Tool นะครับ แล้วก็ไปที่บอร์ดนะครับ แล้วก็ Board Manager แนะนำให้เราทำการ Connect อินเทอร์เน็ตก่อนนะครับ Board Manager นะ จากนั้นเราก็พิมพ์ตรงไปในช่อง Browse ตรงนี้นะครับว่า อาร์ พี นะครับ สองศูนย์สี่ศูนย์นะครับ นั้น ลองขยายด้านข้างตรงนี้ให้ออกมาเยอะหน่อย ตรงสำหรับแพ็กเกจ อาร์ พี สองศูนย์สี่ศูนย์ เนี่ยก็มีทีมพัฒนานะครับ เขาได้ทำการพัฒนาไว้หลายค่ายนะให้เราเลือกเป็นตัวของคนนี้ฮะ ตอนนี้เวอร์ชันอยู่ที่ สี่จุดสี่จุดสี่ แล้วล่ะนะ ซึ่งในนี้ก็จะมีบอร์ดของผมอยู่ด้วยนะ แล้วก็ทำการ install นะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตนะครับ ของเพื่อนๆที่ที่มันจะเร็วหรือว่ามันจะช้า ผมเสร็จแล้วนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็ปิดหน้าต่างตัวนี้ได้นะคลิกกับ ประมาณนี้ หลังจากที่เราได้ทำการติดตั้ง เจ้าตัวแพ็กเกจ Arduino Pico แล้วเนี่ยนะครับ เรามาดูกันว่า จะมีบอร์ดตัวอื่นเนี่ยโผล่ขึ้นมาไหมนะครับ ให้เราไปที่ Tool นะครับ แล้วก็ไปที่บอร์ดนะครับ หลังจากที่เราทำการติดตั้ง แพ็กเกจ ของ Arduino Pico ไปแล้วนะครับ จะปรากฏในส่วนของ Raspberry Pi Pico นะครับ slash อาร์ พี สองศูนย์สี่ศูนย์ slash อาร์ พี สองสามห้าศูนย์ นะครับ ก็คือ สองสามห้าศูนย์ เนี่ยน่าจะเป็นไม่ใช่หน้าก็คือตัวชิปตัวใหม่นะครับของทางค่าย Raspberry Pi นะครับ ทีนี้ ในการเลือกบอร์ดนะครับ ที่จะใช้ในตัวหุ่นยนต์ของผม หรือว่าบอร์ดที่ผมพัฒนาขึ้นมาเนี่ยนะ บอร์ดที่ใช้นะครับ ก็จะเป็นบอร์ด My Maker อาร์ พี สองศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ เราก็เลื่อนลงมาหาตัว M ตัวนี้นะเราก็จะเจอ My Maker อาร์ พี สองศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ ซึ่งเป็นบอร์ดนะครับ แล้วก็ตัวหุ่นยนต์ของผมนะครับ ที่เราจะใช้เนาะทีนี้เราก็เลือกเป็น My Maker อาร์ พี สองศูนย์สี่ศูนย์ ไปเลยนะครับ ก็จะโผล่ตรงนี้นะ หลังจากนั้น เรานะครับลอง verify ดูว่าโค้ดตรงเนี้ยนะครับ สามารถที่จะแปลนะครับ ข้อมูลแล้วก็ส่งไปรันในบอร์ดในบอร์ด อาร์ พี สองศูนย์สี่ศูนย์ ได้ไหมนะครับ เราก็ทำการติ๊กถูกนะครับ ลองดูเนาะว่าเขาทำการ compiling ทำการ compile หรือว่าแปลข้อมูลเนี่ยได้ไหมนะครับ อ่ะโอเคนะครับ done compiling แสดงว่าแพ็กเกจที่เราติดตั้งไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ เราสามารถที่ใช้ ในบอร์ด อาร์ พี สองศูนย์สี่ศูนย์ หรือว่าบอร์ด Raspberry Pi Pico ได้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะลองทำการอัปโหลดดูนะครับ เราจะลองทำการอัปโหลดดู ทีนี้เราก็ ลองดูเนาะ นี่คือบอร์ดของผมนะครับ เราก็ทำการเสียบสาย ยู เอส บี หลังจากที่เราเสียบสาย ยู เอส บี ไปแล้วเนี่ยนะครับ แล้วก็เราทำการเลือกบอร์ดไปแล้วนะครับ เรามาดูว่าพอร์ตนะครับ โผล่มาไหมเนี่ยตอนนี้โผล่มาแล้วนะครับ เราก็ทำการเลือกพอร์ตด้วยนะครับ นอกจากเราจะเลือกบอร์ดที่เป็น My Maker อาร์ พี สองศูนย์สี่ศูนย์ แล้วเราก็ต้องทำการเลือกพอร์ต จากนั้นเราก็ทำการอัปโหลดดูนะครับ อัปโหลดโค้ดตัวนี้ดูก่อน อัปโหลดโค้ดเปล่าๆที่เป็นส่วนของ void setup กับ void loop เข้าไปก่อน โอเคนะครับ ก็ทำการ อัปโหลดได้ ก็คือแปลข้อมูลได้หรือว่า compile ได้ แล้วก็ทำการอัปโหลดได้ เดี๋ยวเราลองมาเขียนโปรแกรมง่ายๆดูก่อน เดี๋ยวผมจะลองเขียนโปรแกรมในการเปิดไฟให้เพื่อนๆได้ดูกันนะ ในการเปิดไฟของผมนะครับ แอล อี ดี ผมต่อที่ขา ยี่สิบ ยี่สิบห้า นะครับ ผมก็จะทำการ กำหนดโหมดนะครับ กำหนดขา ยี่สิบห้าของผมนะ ให้เป็นโหมด เอา นะครับแล้วก็ ทำการ กำหนดค่านะครับให้กับขา ยี่สิบห้า เป็น หนึ่งนะครับ ซึ่งผมก็จะใช้คำสั่ง digital นะครับ ไว้ ดิจิตอลไว้นะครับ ยี่สิบห้า แล้วก็ ส่งค่า หนึ่งออกมา แล้วก็ ทำการอัปโหลด อันนี้ไฟแสดงสถานะ จะปิดไว้ก่อน ไฟติดแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะอัปโหลดได้ จะทำการ รันลูปตรงนี้สักหน่อยหนึ่งเนาะ การอัปโหลดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวเลขไป โอเคนะครับ หลังจากที่เราทำการติดตั้ง Arduino เวอร์ชันสอง แล้วก็ติดตั้งแพ็กเกจนะครับ อาร์ พี สองศูนย์สี่ศูนย์ หรือว่าติดตั้งแพ็กเกจ Arduino Pico เข้าไปนะครับ เพื่อที่จะให้เราสามารถที่เขียนโปรแกรม Arduino นะครับ แล้วก็รันบนบอร์ด นะครับ อาร์ พี สองศูนย์สี่ศูนย์ ได้แล้วนะครับ ต่อไปเราจะใช้ ไม่ใช่สิ ต่อไปเราจะทำการติดตั้ง Library นะครับ ทีนี้ในการติดตั้ง Library เนี่ยนะครับ เราก็ กลับไปที่ นะครับ หน้าที่เราดาวน์โหลดมานะครับ ซึ่งก็จะมีคำว่า Library อยู่นะครับ ทีนี้ตอนก่อนอื่นเราไปเช็คนะครับ ในส่วนของ document ของเราดูก่อนนะว่าเขามีการสร้างโฟลเดอร์ Arduino มาให้เราไหมนะครับ เราก็ไปที่ document นะครับ มี Arduino แล้วนะครับ แล้วเราก็เข้าไปดูว่าใน Arduino ของเราเนี่ย มีโฟลเดอร์ library มาไหมนะครับ ไม่มีนะครับ ไม่มี ทีนี้เราก็ทำการ copy นะครับโฟลเดอร์ library มาได้เลยนะ แต่บางครั้งเนี่ยเขาอาจจะทำการสร้างโฟลเดอร์ library มาให้นะครับ เราก็ต้องเอาเฉพาะในส่วนที่อยู่ข้างในตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเมื่อกี้ เขาไม่ได้สร้าง library มาให้ผมนะครับ ผมก็ต้องทำการ copy ตรงนี้ทั้งหมดไปเลยนะครับ ก็ไปที่ document แล้วก็ Arduino นะครับ แล้วก็ทำการวางโค้ดไม่ใช่วาง library ลงไปนะครับ เราก็จะมี library ในส่วนของหุ่นยนต์ของผมแล้วนะครับ ทีนี้ เราก็ทำการเปิดโค้ดตัวอย่างขึ้นมานะครับ ก็ไปที่ library นี่แหละนะครับ ที่เราวางเนาะไล่ใหม่นะครับ document นะครับ Arduino library นะครับ แล้วก็ไปที่ my rp bot main ตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ example นะครับ ตอนนี้ example ของผมก็จะมีประมาณนี้ my rp ใน example ของผมนะครับ ขออภัยนะครับ ก็จะมี my rp สองศูนย์สี่ศูนย์ my mini my mini สอง servo นะครับ เดี๋ยวเราลองเปิดไอตัว my rp pico รูปโป ตัวนี้ก็ได้นะ ทีนี้ถ้าเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือเขายังไม่ได้ default ว่าเขาจะเปิดอะไรให้นะครับ เราก็คลิกขวา นะครับ ไฟล์ใดไฟล์หนึ่งก็ได้เนาะคลิกขวา แล้วก็ open with นะครับ แล้วก็เลือกเป็น Arduino ตอนนี้ผมจะมี Arduino อยู่สองตัว Arduino เวอร์ชันเก่ากับเวอร์ Arduino เวอร์ชันใหม่ ถ้าเป็นเวอร์ชันใหม่จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะ ถ้าเป็นเวอร์ชันเก่าจะเป็นรูปวงกลม เราก็ทำการเปิด Arduino ที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ เขาก็จะมาทั้งหมดเลยนะครับ สังเกตไหม ก็จะมีไฟล์ต่างๆมา ไฟล์ของผมที่อยู่ในโฟลเดอร์นี้ก็จะมีประมาณ เจ็ดไฟล์นะครับ เขาก็จะมาทั้งหมดเลย โอเค ต่อไปเราลอง verify ดูก่อนนะ ติ๊กถูกเพื่อที่จะตรวจสอบดูว่าโค้ดของผมเนี่ยนะครับ โค้ดตัวอย่างตัวนี้สามารถที่ใช้งานกับ library ได้ไหมก็ติ๊กถูกไป โอเคนะครับ done compiling แล้ว ก็สามารถที่ใช้งานกับ โค้ดตัวอย่างตัวนี้นะครับ ก็สามารถที่ใช้งานกับบอร์ดของผมได้แล้วนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือเป็น ขั้นตอนนะครับสำคัญสำคัญในการใช้งานนะครับ ในส่วนของ บอร์ดนะครับ แล้วก็หุ่นยนต์ My-RP ของผมนะครับผม สำหรับในคลิปถัดไปนะครับ เดี๋ยวก็จะมาแนะนำการใช้งานในส่วนของ ของบอร์ดไปเลยนะ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบอร์ดนะครับ My-RP สองศูนย์สี่ศูนย์ หรือว่าเจ้าตัวหุ่นยนต์นะครับสำหรับคลิปถัดไปเนาะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ